คุณผู้ชมครับต่อกันเลย
ค่ะ จากฝ่ายของรัฐบาลเราไปดูวิปฝ่ายค้านกันบ้าง
ครับ ว่า
เขามีประชุมด่วนกัน
แน่นอน
เขาบอกว่ามี4พันธกิจด่วนทำแน่นอนและทำอย่างเร่งด่วนด้วย
คือ
1จะมีการแก้รัฐธรรมนูญ
โอ้อันนี้เข้ามาแรงชัดเจนตั้งแต่ตอนแรกๆเลยใช่ไหม
ไอ้1กับ2นั่นมันน่าสนใจมากเลย2ล้างมรดกของคสช.
ล้างมรดกคสช.เหรอ มรดกอะไรบ้างอ่ะ
เขาบอกว่าคำสั่งต่างๆที่ออกมาอะไรแบบนี้
อ๋อคำสั่งใช่ไหม
นะคะแล้วก็ยังมีการตรวจสอบรัฐบาลรวมไปถึงสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน
ครับ มาติดตามรายละเอียดกันเลยฮะ
ค่ะคณะกรรมการประสานงานพรรคฝ่ายค้านนะคะแล้วก็การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนก็จะมีท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องในเลขาธิการพรรคประชาชาติก็เป็นประธานเขาประชุมกำหนดแนวทางการทำงานของคณะทำงานนะคะซึ่งมีหน้าที่หลักก็คือรณรงค์ให้เกิดการเรียนรู้ประชาธิปไตยอย่างสันติวิธีสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน ส่งเสริมให้รัฐบาลมีธรรมาภิบาลสนับสนุนให้มีการตรวจสอบจริยธรรมของคณะรัฐมนตรีหรือครม.ซึ่งแม้รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะกำหนดให้เรื่องต่างๆเป็นหน้าที่ของรัฐแต่ก็ถือเป็นสิทธิและเสรีภาพของประชาชนในการติดตามตรวจสอบด้วยเช่นกัน หลังจากมีการประชุมกันไปถึง2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ทางด้านของนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดก็มีการแถลงนะแถลงผลถึงการประชุมว่า เขาประชุมกันและได้ข้อสรุปแบบนี้มีพันธกิจหลัก4ด้านเร่งด่วน4ข้อหลักๆเลย 1. แก้ไขรัฐธรรมนูญนำประเทศกลับสู่ประชาธิปไตย 2. กวาดล้างคำสั่งลิดรอนสิทธิเสรีภาพ ของประชาชน 3. ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลตามหลักธรรมาภิบาลตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าสู่ตำแหน่งเขาเริ่มเลยนะ
ฮะ
ก่อนเข้าตำแหน่งระหว่างทางและหลังรับตำแหน่งด้วย ตรวจสอบมันเข้มข้นมาก
ฮะ
4ค่ะสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน อย่างเช่นโพชี้ตรงกันแบบนี้มีโพนะเขามีโพหนึ่งก็ชี้ว่า
ครับ
80% ควรจะยุบสภาหลังผ่านไป3 เดือน แต่ยังตั้งครม.ไม่ได้คณะกรรมการทางวิปฝ่ายค้านเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะผลักดันเรื่องนี้ด้วย
ครับ
น่าสนใจส่วนในทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญของ7พรรคนั้นตรงกันค่ะที่ผ่านมายอมรับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีไซน์มาเพื่อพรรคการเมืองบางพรรคเป็นรัฐบาลนี่ก็คือข้อเท็จจริงแล้วที่ประจักษ์ให้ประชาชนได้เห็นดังนั้นโจทย์คือการแก้รัฐธรรมนูญอย่างไรให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมมากที่สุดเพื่อให้ยึดโยงกับประชาชนไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่ให้คนบางกลุ่มบางพวกเขียนขึ้นมาแต่ให้เป็นรัฐธรรมนูญของทุกคนในประเทศที่มีความเท่าเทียมกันมาจากการเลือกสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.ขณะนี้เขาบอกว่าเขาเริ่มที่จะรับฟังซาวเสียงของประชาชนกันไปบ้างแล้วเรื่องนี้เรื่องหลักๆของเขาเลยแหละนะฝ่ายค้าน
ฮะ สี่อย่างเนาะ
จ้ะ
4พันธกิจนะฮะ น่าสนใจนะฮะแก้ไขรัฐธรรมนูญกับการล้างคำสั่ง
คสช.
คสช.ด้วยนะครับล้างมรดกของคสช.นะครับคุณผู้ชมครับ
เราเรียกกันเป็นมรดกเลยนะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่